ครับ Ez2fit นะครับกับโค้ชเต้งวันนี้จะมาสอนท่า ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบ Dynamic Stretching นะฮะก็คือเป็นการ warm up อีกแบบหนึ่ง โดยอันนี้จะเน้นบริเวณด้านข้างของต้นขานะครับเริ่มจากว่าปกติเนี่ยเรายืนกว้างเท่าไหร่นะครับให้เป็น2เท่า สองข้างนะครับ แล้วก็ย่อนะฮะย่อไม่ได้ก้มคือคนทั่วไปเนี่ยก้มไม่อย่างนี้ อย่างนี้ทำไว้ไม่ดีเดี๋ยวปวดหลังนะครับให้ย่อตัวตรงพยายามยืดอกไว้ ก้มลงไปแตะ ย่อขาสะโพกไปด้านหลัง ย่อลงไปแตะนะครับปลายเท้าชี้ไปทั้งข้างหน้าทั้งสองข้างเหมือนเดิม ย่อลงไปแตะ ย่อลงไปแตะฉะนั้นถ้าดูจากด้านข้างเนี่ย อันนี้ที่ทำผิดนะฮะคนทั่วไปทำผิดคือก้ม ก้มอย่างนี้ไม่เอาแตะเหมือนกันแต่ไม่ดีนะครับเราต้องการให้ต้นขาเนี่ยได้ทำงาน ย่อไปด้านหลัง ยืนตรงเนี่ยดันสะโพกไปด้านหลังแตะ ยืด แตะ แตะ สังเกตว่าถ้าเราทำถูกเนี่ยมันจะไม่มีจังหวะที่ เข่ามันยื่นออกไปส้นเท้ามันหลุดออกมา แล้วก็ไม่ได้ก้มหลังนะครับก้มหลังอย่างนี้ไม่เอาย่อสะโพกย่อเข่าเข่างอ ครับผมแล้วถ้าเราเริ่มเก่งแล้วเนี่ยนอกจาก warm up เนี่ยท่านี้สามารถปรับเป็นท่าออกกำลังกายได้ก็คือ จากที่เรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยก้าวไปด้านข้าง ถีบตัวกลับมา ถีบตัวกลับมา ถีบตัวกลับมานะครับ เอาไปลองทำดูครับ